สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในห้องน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้จะมา อ่า มีเพื่อนๆถามมาเรื่องครีมนะคะว่าหมิวใช้ครีมอะไรตอนนี้นะคะซึ่งหน้าหมิวนะคะดีจากแต่ก่อนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ก่อนสิวแบบเต็มเลยนะคะอันนี้เป็น เป็นวันนั้นของเดือนนะคะก็เลยขึ้นเนี่ยตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้เลย ส่วนมากมันชอบขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอะหน้าหมิวนะตรงนี้คือสิวเต็มเลยนะคะคือตอนนี้ หน้าดีขึ้นจากแต่ก่อนมากๆเลยนะคะ อันนี้ถ่ายจากกล้อง iPhone นะ ก็ ครีมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นของมาลีนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นของแบรนด์มาลีของมดซี่นะคะที่ที่เขารีวิวใน TikTok นะคะเพื่อนๆมิวก็เลยตอนที่มิวกลับไทยนะคะตอนนั้นช่วงนั้นสิวขึ้นเยอะมากมิวก็เลยไป อ่า ลองซื้อมาใช้นะคะปรากฏว่ามันก็ดีนะคะ ก็นี่จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ อันนี้เป็นครีมกลางวันอันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดด อันนี้กลางวันนะคะแล้วก็มีกลางคืนด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาจะมีเซตมาให้แบบนี้นะนี่ ก็ลองไปหาดูได้ใน TikTok นะคะมันจะมีเขาจะมี add ไลน์ add อะไรเงี้ยให้ ลองไปถามราคาเขาดูนะคะ เนี่ยมิวสั่งมา มีมีมีเซตนี้นะคะสามเซต ยังเหลืออีกสองเซตอยู่ที่ไทยเพราะว่ารอบก่อนเขาส่งมาให้ไม่ครบแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะนี่เลยเป็นเป็นกระปุกแดงนะคะ กระปุกแดง พอ พอเราแกะมาเนาะกระปุกแดงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทาเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะมันก็ทาอันนี้นะคะอันนี้ หอมนะคะ อันนี้มันจะมีซื้อสองซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง คือใช้ไปแล้วหนึ่งกระปุก ยังเหลืออีกสามมาค่ะก็ส่วนมากก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะมันก็จะ ทาประมาณนี้นะคะส่วนพวก อะไรนะครีม น้ำยาล้างหน้าพวกอะไรเงี้ยนะคะโฟมล้างหน้าก็จะใช้ของเซราวีนะคะเพื่อนๆ ก็ ประมาณนี้เลยครีมที่ใช้ตอนนี้นะคะแล้วก็จะมีพวกครีมในเซเว่น ที่ใช้ก็จะมีพวกเซรั่มแตงโม แล้วก็จะมีพวกแบบนี้พวกลดสิวแต่ก่อนหน้าเราอะตอนอยู่ไทยไม่มีสิว แล้วก็จะมีพวกกันแดดพวกอะไรอย่างนี้นะคะของแตงโมก็คือ ของที่อยู่ในเซเว่นเลยนะคะเพื่อนๆพวกเซรั่มแตงโมพวกซองแดงพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะราคาซองละสี่สิบเก้าบาทประมาณ
That I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon.
Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la.
ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆ สามทุ่มเนาะ มา S Market นะคะที่ โนไซเนียนนะคะ ใกล้ๆบ้านเรา มาดูของลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่ามีเหลือไหม ฝนตกด้วย ไม่เอามาเกียร์แล้ว เลยปะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ มีแต่วันเลย กูติดตา ไป ดูน้ำส้มนะคะ โค้กเยอะมาก ได้ไข่มานะคะเพื่อนๆนี่ มาเอาตินปอยส์ กาลาปุยกูเอเลย มิกะเอาซาอุ้ย ฝนตกหนักเลย มิกะ มิกะเอาซาเอา พิซซ่านะคะ ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนได้บอกว่าใช้ไม่ได้ <laughs> ขำ หมดไป สี่สิบสอง ยูโร <laughs> ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนตก พรุ่งนี้ ว่าจะ ไปหาเห็ด ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม มิกะแอบไปหาเห็ดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมิวจะเอาคลิปลงให้ดูเนาะ มิกะส่งคลิปมาให้ดู เขาแอบไปเก็บเห็ดนะคะ ได้ ได้มาถังหนึ่ง กลับบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วจ้า นี่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็ด กันเตเรลี เห็ดเหลืองนะคะเพื่อนๆ นี่ ดู มิกะแอบไปเก็บ ไปเก็บคนเดียว มิวทำงานนะคะ เขาบอกว่าเยอะมากเลย บอกว่าไม่ใช่ไปเก็บหมดแล้วนี้ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ดูเต็มเลย ฮะ <laughs> มิวมาตกใจนึกว่าได้ถังหนึ่งที่ไหนได้ โอ้โห ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ด้วย นี่ ดู เห็ดดำ อันนี้เห็ดดำ ดูนะคะ แอบไปเก็บสบายใจ ส่งคลิปมาให้เราดูแล้วก็ใจสั่นมือสั่นนะคะ อยากไปเก็บด้วย เพื่อนๆจ้ะดูมิกะเขาสั่งพวกโปรตีนดื่มมานะคะนี่ เป็นนม ในเน็ตน่ะสั่งมา นี่เลย นี่มิวจะดื่มด้วย <laughs> ดูสั่งของมาเขาแอบแกะนะคะ อันนี้เป็นเกลือ เกลือ ขนม พวกเป๊ปซี่ เปปเปอร์ ต่างๆอะไรเงี้ย ขนมพวกอม อันนี้ครีมของมิวเนาะ แกเซวันต มา
Minä kokeilin hammastahna tämä Coca-Cola-maku.
<laughs>
Vai Coke, mikä se oli joku? Oliko se semmoinen?
อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นยาสีฟันนะคะ รสชาติโค้กนะคะเพื่อนๆค่ะ มิกะอยากลองเนาะ
Miksi on tämmöinen paketti, että
สั่งมาโอ้โห
onko se tämmöinen putki?
องโกเซตามาไกกิ
Onko se joku tämmöinen, pitää joku tikun kanssa ottaa sitä sieltä ja laittaa hammastahnaa vai?
นี่อะไร โซฟ ดู สั่งมา
Extra hot Tabasco.
อ่ะโกเกล่ะ ยาสีฟันโค้ก ไมสตา
Ihan se on niinku toi ihan normaali hammastahna haju ainakin.
อือฮึ Mitä maku? ทำไม ทำได้
Ihan normaali hammastahna.
ฮะ
Ihan normaali hammastahna.
อ่าฮะ มิกะบอกว่าไม่เห็นมีรสชาติโค้กเลย เหมือนรสชาติปกติของ เอ่อ ยาสีฟันอะ ไมมิ้น ซามาการกิ เหมือน เหมือนนี่เลย ไมมิ้นนะคะเพื่อนๆ
Alcohol candy. Tämä. สวัสดีครับ มีก็เก็บเห็ดคนเดียว มีเห็ด ซุปปิโล แล้วก็กันตาเรลลี่ นู่น กันตาเรลลี่ มีกันตาเรลลี่เยอะ โอ้ Kantarelli.